สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์ปัญหา 5.3 ข้อ 9 ในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนตามรูปนี้นะครับ สำหรับข้อ 1-8 เนี่ยผมเฉลยไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ใครอยากดูย้อนหลังก็ สามารถคลิกตรงลิงก์ในคำบรรยายใต้วิดีโอได้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะมาเฉลยข้อ 9 เลยนะครับ ข้อ 9 นะครับโจทย์บอกว่าให้ mn เนี่ยเป็นจำนวนนับโดยที่ m หาร n ลงตัวนะครับจงพิสูจน์ว่าซิกมา n ส่วน n มากกว่าหรือเท่ากับซิกมา m ส่วน m ข้อนี้ผมจะแสดงให้ดู 2 วิธีก็แล้วกันนะครับ วิธีแรกก็คืออาจจะสั้นกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าก็ ต้องสังเกตตรงนี้นิดนึงนะบางคนน่าจะเคยเห็นแล้วว่า ก็คือสังเกตว่า2 summation นี้นะครับถ้าผมแทน d ด้วย n ส่วน d ตรงนี้นะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็จะได้ว่า2 summation นี้เท่ากันนะครับ อันนี้น่าจะมองได้โดยง่ายนะก็คืออาจจะมองว่าเวลา d หาร n ลงตัวเนี่ยแล้วก็ใส่ fd เข้าไปแล้วรันทั้งหมดเนี่ย เวลา d หาร n ลงตัว n ส่วน d ก็เป็นตัวหารของ n เหมือนกันนะครับแล้วก็พอรัน d ที่เป็นตัวหารของ n ครบทั้งหมดเนี่ยตรงนี้มันก็จะครบเหมือนกันนะครับหรือพูดอีกแบบก็คือไปดูในเซตเนี่ยว่าเซตของ d ทั้งหมดนะครับที่ เป็นจำนวนนับนะครับที่หาร n ลงตัวเนี่ย กับเซตของ m ส่วน d นะครับโดยที่ d เป็นจำนวนนับ และหาร n ลงตัวเนี่ยสองเซตนี้เท่ากันดังนั้นเวลาเอา f ใส่สมาชิกในเซตนี้เข้าไปแล้วบวกกันเนี่ยมันก็คือฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือการเอาสมาชิกในเซตนี้นะครับไปใส่ใน f เนาะใส่ในสูตรของ f เนี่ยแล้วก็เอามาบวกกันทั้งหมด พอ2เซตนี้เท่ากัน2 summation นี้ก็เลยเท่ากันด้วยนะครับสำหรับตัวอย่างนะเพื่อให้คนเห็นภาพเนี่ยอย่างเช่นผมเอา n เท่ากับ เท่าไหร่ดี20แล้วกันนะครับ ถ้าเรามาดูซิกมาของ fd เมื่อ d หาร n เนี่ย n หาร n คือ20นะมันก็จะมีพวกตัวหารของ20ไล่ไปนะ f1 f2 แล้วก็ f4 นะครับแล้วก็ f5 แล้วก็ f10 แล้วก็ f20 นะครับน่าจะครบแล้วเรียบร้อย20คือ4คูณ5ก็มี6ตัวถูกแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามองอีกแบบนะซิกมา f n ส่วน d เมื่อ d หาร n นะ จากอันเดิมเนี่ย เราไล่ตัวหารของ n แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆเนาะก็จะเป็น1 2 4 5 10 20เนี่ยแต่นี่มันจะเป็น f n ส่วน d ดังนั้นจาก1ก็จะเป็น20ส่วน1นะครับ แล้วก็จาก2ก็จะเป็น20ส่วน2 4 ก็คือ 20 ส่วน 4 5 คือ 20 ส่วน 5 นะครับ แล้วก็ 10 ก็คือ 20 ส่วน 10 นี้ จาก 20 ก็เป็น 20 ส่วน 20 แบบนี้ แล้วพอเราคำนวณออกมาตรงๆนะ ก็เป็น f 20 f 10 5 แล้วก็ 4 แล้วก็ 2 แล้วก็ 1 นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่ามันเท่ากันนะ มันแค่เขียนเรียงคนละแบบเฉยนะ อย่างเช่นตอนที่ผมเรียงตรงเนี้ยนะ ผมเรียงตัวหารของ n จากน้อยไปมากเนี่ย มันก็เลยเป็น 1 2 4 5 10 20 นะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ย มันเขียนเรียงสลับกันเฉยๆนะ เนี่ย สังเกตว่า 20 10 5 4 2 1 เนี่ย 20 10 5 4 2 1 นะครับ ดังนั้น 2 summation นี้เท่ากันนะ แต่มันแค่เขียนเรียงไม่เหมือนกันเฉยๆนะ ถ้าเราแจงจากน้อยไปมาก อันนี้มันจะกลายเป็นจากมากไปน้อยแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่า 2 summation นี้เท่ากันนะครับ แล้วก็ถ้าอยากพิสูจน์ก็พิสูจน์ 2 เซตนี้เท่ากัน แล้วก็บอกได้เลยว่าดังนั้น summation ก็เลยเท่ากันนะครับ โอเค ดังนั้นก็เดี๋ยวนะขอเพิ่มหน้าก่อนนะครับ ดังนั้นเราใช้ความจริงตรงนี้เราก็จะพิสูจน์ได้โดยง่ายนะครับ ซิกมา n เนี่ยตามนิยามเนี่ยก็คือเอาตัวหาร ที่เป็นบวกของ n มาบวกกันนะครับ และที่ผมบอกไปว่า เวลาเรามีซิกมา fd เนี่ยเมื่อ d หาร n เนี่ยเราแทน d ตรงนี้ด้วย n ส่วน d ได้นะ แล้วก็ f ก็ฟังก์ชันเดิมนะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แล้วตรงนี้ก็คือผมแทน d ด้วย n ส่วน d ได้นะครับ มันก็จะออกมาเป็น ซิกมา n ส่วน d นะครับ เมื่อ d หาร n แล้วผมก็ดึง n ออกมาได้ ก็เหลือซิกมา 1 ส่วน d เมื่อ d หาร n ดังนั้นผมก็เลยได้ว่าซิกมา n ส่วน n เนี่ย เท่ากับซิกมา 1 ส่วน d เมื่อ d หาร n นะครับ ทำนองเดียวกันนะ เดี๋ยวนะ ในทำนองเดียวกัน พอคำนวณซิกมา m ส่วน m ก็จะออกมาเป็น ซิกมา 1 ส่วน d เมื่อ d หาร m นะ ทำนองเดียวกับตรงนี้นะ แล้วก็เขาบอกให้แสดงว่าตรงนี้มากกว่าเท่ากับตรงนี้ อันนี้เราก็ใช้มุกเดิมได้ตรงนี้นะจากอะไร จาก m หาร n ลงตัวใช่ไหม m เนี่ยนะ m หาร n ลงตัวนะครับ งั้นถ้าอะไรหาร m มันก็จะหาร n ด้วยนะ งั้นผมก็จะบอกอย่างนี้ว่า เซตของ 1 ส่วน d นะ ที่ d เป็นจำนวนนับที่ หาร m ลงตัวเนี่ย กับมองเซตของ 1 ส่วน d นะ โดยที่ d เป็นจำนวนนับ ที่หาร n ลงตัวนะ ที่ผมบอกไปว่าถ้า d เป็นตัวที่หาร m ลงตัวเนี่ย มันก็จะหาร n ลงตัวอัตโนมัตินะ ดังนั้นก็เลยได้ว่า เซตนี้นะครับเป็น subset ของเซตนี้นะอีกรอบนะครับถ้าผมให้ d เป็นจำนวนนับใดๆที่หาร m ลงตัวเนี่ยนะครับ พอ d หาร m ลงตัวนะ d หาร m m หาร n เนี่ย d ก็หาร n ลงตัวด้วยดังนั้น สมาชิกในเซตนี้ก็จะอยู่ในเซตนี้หมดเนาะพวก1ส่วน d ที่ d หาร m เนี่ยมันก็จะเป็น สมาชิกของเซตนี้เช่นกันก็คือ1ส่วน d นั่นแหละแล้ว d มันหาร n ลงตัวด้วยนะครับพอเป็น subset เวลาเราเอาสมาชิกนี้เนี่ยมาบวกกันมันก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับสมาชิกในนี้บวกกันทั้งหมดนะครับมันก็เลยเพราะฉะนั้นนะครับซิกมาของ1ส่วน d ที่หาร m ลงตัวเนี่ย ก็จะน้อยกว่าซิกมา1ส่วน d ที่ d หาร n ลงตัวนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เขียน d เป็นจำนวนนับอะไรแล้วเนี่ยเพราะว่าเวลาเราใช้สัญลักษณ์แบบ divisor sum แบบนี้เนี่ยก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าเราเอารันเฉพาะตัวหารที่เป็นบวกนะครับส่วนตรงเซตนี้ผมเขียนกันไว้ก่อนนะเพราะว่าจะได้เข้าใจถูกต้องว่าผมหมายถึงตัวหารที่เป็นบวกนะครับแต่ตรง summation ผมไม่ต้องเขียนแล้วนะครับเพราะว่าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะ ต่อนะครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็คือใช้นิยามใช้ที่เราคำนวณไว้นะครับว่าไอ้ฝั่งเนี้ยซิกมา1ส่วน d เมื่อ d หาร m นะครับคือตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับซิกมา1ส่วน d เมื่อ d หาร n ก็คือซิกมา n ส่วน n เพราะฉะนั้นก็คือได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับว่าซิกมา n ส่วน n มากกว่าเท่ากับซิกมา m ส่วน m ก็เลยจบการพิสูจน์ ข้อ 9 แบบที่1นะครับว่าซิกมา n ส่วน n มากกว่าเท่ากับซิกมา m ส่วน m แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมองตรงนี้ไม่ออกเนี่ยอย่างแรกคือควรจะมองออกได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น สูตรพื้นฐานที่ควรจะรู้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในห้องสอบเนี่ยคือมองไม่ออกจำไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังใช้วิธีเดิมได้อยู่นะครับพวกฟังก์ชันแยกคูณเนี่ยจะคิดแบบข้อก่อนหน้านี้เลยก็ยังได้นะครับ ดังนั้นผมอธิบายให้ฟังอีกรอบก่อนนะครับก็คือถ้า n เท่ากับ1ก็จะได้ว่า m ก็ต้องเท่ากับ1ด้วยเนาะเพราะว่า m หาร n ลงตัวแล้วก็ตัวหารของ1เนี่ยมันมีแค่1ตัวเดียวนะครับ จะได้ m เท่ากับ1เพราะฉะนั้นเนี่ย ซิกมา n ส่วน n มันก็ต้อง มากกว่าเท่ากับซิกมา m ส่วน m อยู่แล้วจริงๆเท่ากันเลยนะนั้นพอเท่ากันก็มากกว่าเท่ากับอยู่แล้ว นั้นผมก็เลยให้ n มากกว่า1แล้วผมก็แยกตัวประกอบนะครับ ก็ แยกตัวประกอบมาเป็นอย่างนี้ p 1กำลัง a 1 p 2กำลัง a 2คูณไปเรื่อยจนถึง pk ยกกำลัง ak นะแล้วก็จากการ ที่ m หาร n ลงตัวเนี่ย ดังนั้นเนี่ย เวลาแยกตัวประกอบของ m มันก็ไม่ได้มีตัวอื่นแล้วนะมันต้องหาร m เป็นตัวที่หารตัวนี้ลงตัวเนี่ยก็คือเวลาแยกตัวประกอบมามันก็จำนวนเฉพาะก็เป็นชุดเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเลขชี้กำลังมันน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับก็คืออยู่ในรูปนี้ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ลืมบอกไปนะ ถ้าผมลืมก็อย่าลืมนะว่าพวกจำนวนพวก p พวกนี้จำนวนเฉพาะตลอดนะครับ โดยที่ p 1 p 2ถึง pk นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะที่ต่างกัน แล้วก็ พวก bi ต่างๆเนี่ยที่ผมบอกไปว่ามันต้องน้อยกว่าเท่ากับ ai นะครับ สำหรับทุก i ตั้งแต่ 1 ถึง k เรียบร้อย ตอนนี้แล้วเราก็คำนวณตรงๆไปเลยนะ ก็คือ ซิกมา n ส่วน n เนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปนี้ ซิกมา p 1กำลัง a 1 p 2กำลัง a 2จนถึง pk กำลัง ak เนี่ย แล้วก็ข้างล่างก็ p 1กำลัง a 1 p 2กำลัง a 2จนถึง pk กำลัง ak แล้วถ้าเราใช้การที่มันเป็นฟังก์ชันแยกคูณเนี่ย มันก็จะแจกออกมาเป็นนี้ p 1กำลัง a 1ส่วน p 1กำลัง a 1เนาะ แล้วก็ p 2กำลัง a 2 p 2กำลัง a 2คูณไปเรื่อยๆนะ อันสุดท้ายก็เป็นซิกมา pk กำลัง ak หารด้วย pk ยกกำลัง ak ทำนองเดียวกันนะซิกมา m ส่วน m เนี่ย เราก็แจกมาอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันเป็นยกกำลัง b มันก็เลยออกมาเป็นอย่างงี้ซิกมา p 1กำลัง b 1 p 1กำลัง b 1แล้วก็ซิกมา p 2กำลัง b 2หารด้วย p 2ยกกำลัง b 2ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงซิกมา pk กำลัง bk หารด้วย pk กำลัง bk แล้วเราอยากบอกว่าตัวนี้มากกว่าเท่ากับตัวนี้เนี่ย มันก็เลยเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเวลา m กับ n เป็นพวกจำนวนเฉพาะยกกำลังแล้วเป็นจริงเนี่ย ก็คืออย่างเงี้ย หมายถึงว่าตัวนี้มากกว่าเท่ากับตัวนี้ ตัวนี้มากกว่าเท่ากับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับตัวนี้ พอเอาตัวมากคูณกันเนี่ย มันก็จะมากกว่าหรือเท่ากับตัวน้อยคูณกันนะตอนนี้ทุกอย่างเป็นบวกหมดนะครับ ดังนั้นผมก็เลยบอกว่า มันเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่านะ เพียงพอที่จะ พิสูจน์ ว่า เพิ่มหน้าก่อนนะครับ ว่าซิกมา p กำลัง a ส่วน p กำลัง a เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ ซิกมา p กำลัง b ส่วน p กำลัง b สำหรับ ทุกจำนวนเฉพาะ p และ AB ที่เป็นเต็มนะที่ b มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ a นะ คือถ้าเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เนี่ย มันก็คือที่ผมบอกไปนะว่าของ p กำลัง a ส่วน p กำลัง a เนี่ยก็มากกว่าเท่ากับ p กำลัง b ส่วน p กำลัง b ตัวนี้นะ แล้วพออันนี้ก็มากกว่าตัวนี้ไปเรื่อยๆจนถึงตัวนี้มากกว่าตัวนี้ มันก็จะได้ว่าพวกนี้คูณกันมากกว่าพวกนี้คูณกัน ซึ่งก็คือตัวนี้มากกว่าเท่ากับตัวนี้ตามที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นมันก็คือเหลือแค่นี้ ซึ่งตัวนี้มันจะพิสูจน์ง่ายนะ เพราะว่า มันคำนวณตรงๆได้นะซิกมา p กำลัง a ส่วน p กำลัง a เนี่ยนะ ตัวหารของ p กำลัง a นะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีพวก1แล้วก็ p แล้วก็ p กำลัง2ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง p กำลัง a ดังนั้นถ้าเราไล่หารก็จะเป็น1ส่วน p กำลัง a 1ส่วน p กำลัง a ลบ1 1ส่วน p กำลัง a ลบ2ไปเรื่อยจนถึง1เขียนในแบบก็คือมันคือ1บวก1ส่วน p บวก1ส่วน p กำลัง2ไปเรื่อยๆจนถึง1ส่วน p กำลัง a ทำนองเดียวกันนะซิกมา ของ p กำลัง b ส่วน p กำลัง b เนี่ย นะอย่าลืมว่าเขียนในทำนองเดียวกันนะมันก็จะเป็น1บวก1ส่วน p บวก1ส่วน p กำลัง2บวกไปเรื่อยจนถึง1ส่วน p ยกกำลัง b นะครับ อาจจะเห็นว่าอันไหนบวกเยอะกว่าเนี่ยคือ a มันเยอะกว่าใช่ไหมเนี่ยดังนั้นเนี่ยในบทบวกนี้นะมันมี1ส่วน p 1ส่วน p กำลัง2สักพักมันจะมี1ส่วน p ยกกำลัง b โผล่มาก่อนแล้วนะเพราะ b น้อยกว่าแล้วไล่ไปเรื่อยจนถึงจะ1ส่วน p กำลัง a ดังนั้นจะเห็นว่าตัวนี้บวกกันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ จากนะครับ a มากกว่าเท่ากับ b เนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นทันทีว่า ตัวนี้มากกว่าเท่ากับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือจบการพิสูจน์ อันนี้เราก็เลยได้อันนี้ตามที่เราต้องการดังนั้นก็คือจบการพิสูจน์ ข้อ 9 วิธีที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นผมให้ทั้ง 2 วิธีแล้วเนาะมันอาจจะมีวิธีอื่นอีกนะครับก็นักเรียนก็ลองไปทำเองดูนะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ